ครับออกมาที่บรรทุกชูทอง แล้วรองตักครับฟากมาครับนี่ครับออกมาที่เท้าดุยออกมาสำหรับวันนี้
สวย
เฮ้ยมึงปัดไทยลีกเลยเนี่ย
มาดีก็มาดีครับก็มาดีว่าจี หลอดมา เฮ้ย เซฟดีว่ะอย่างนี้นักเตะต้องเจ็บทั้งสนามนะฮะ เซฟอีกแล้ววันนี้โชว์เซฟหลายเซฟเลยว่ะ2-1โอ้ได้น้องๆแอมบูเลนไปนะ โอ้ โชว์เซฟใหญ่เลยว่ะ พี่ทุ่มเอาไหมครับพี่ทุ่มเรื่องไหน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทีมงานแอมบูเลนด้วยนะเดี๋ยวเดินทางไปเปลี่ยนชุดก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปน้องๆขอบคุณมาก จากคุณแม่น้ำหนึ่งนะ
ไอ้ จ้า มึงเล่นน้องไปหมดเลย